วัดร้างต้องสูญพันธุ์ด้วยมือเรา
สา
เส้นทางมหาปูชนียาจารย์ จะต้องถูกสถาปนาด้วยตัวเรา
สา
ในทุกย่างแก้ว เลยจ๊ะ นี่ไม่ใช่ย่างก้าวอย่างเดียว
แก้ว
<laughs> ย่างแก้ว เพราะทุกอย่างนั้นใจใสเป็น
แก้ว
แก้วนี่อาจารย์นี่สำคัญเนาะสำคัญหมดเลยทั้งก้อนกายเลยโอ้ เอาอานิสงส์นี่เนาะ เวลาเราเข้าสู่อายตนะนิพพานเนี่ยใน ภพชาติที่เราชนะนี่นะ ไม่ต้องถอดกายเข้า เข้าไปทั้งแท่งเลยโอ้ นี่นะ ดีไหม เสียดายวันนี้แรงไม่ค่อยมีก็จะเล่าให้ฟัง นี่นะโอ้ <laughs> นั่นนะ ถ้า ยุคของเรานี่นะ ถ้าชนะเนาะ ถ้ายังไม่แพ้ชนะกันเราก็อย่างนี้ไปก่อนเนาะ <laughs> อย่างนี้นะ ถ้าชนะอะไร เข้าไปทั้ง ก้อนกายเลย คือกายของเราจะเปลี่ยนสภาวะ เดี๋ยว มันจะถือสาคุณไม่ใหญ่นะเดี๋ยว นี่นะ ไม่ถือนะ ไม่ใช่พอถ้าไม่ได้คุยยังคบกันอยู่นะ พอไล่ฟังปั๊บเลิกคบเลย <laughs> เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว เอาไว้วันหลังแล้วกัน <laughs> ก็เราจะไปตรงนี้แล้วไงล่ะ <laughs>